เริ่มเหนียวเริ่มข้นแล้วครับพี่น้อง
ไอ้หยังใบเลื่อยนะลูก ผักหอมเปนะ แล้วก็ไอ้ใบขิงลูก
อือฮึ ใส่ลงไปครับ
ใส่กันเลย รอบเดียวลูก
หันนะ รอบเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
รอบเดียวเป๊ะเลยบักหำ กินลูกกิน
เมนูซุบหน่อไม้เด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
ตำพริก ผักอันนี้ก่อนลูก
พริกจี่
พริกจี่ พริกเผา ใส่เกลือจักหน่อย
ใส่เกลือ กะโขลก อันนี้คือละเอียดเลยแม่นบ่นี่แม่
เออ
นี่นะ เสียงตำครกนี่ได้การอยู่เด้เนาะ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่เสียงตำครกครับ
ยังหันอยู่บ่ เสียงตำแจ่วยังหันอยู่บ่แม่ ทำความสะอาดแล้ว
เอาใส่ในหม้อบ่ หรือว่าใส่ในครก
บ่แล้วลูก อันนี้น้ำ อันนี้ลูก น้ำยานาง แต่
น้ำยานาง
แม่ใส่ข้าวเบือนำจักหน้อย มันจั่งข้น
ยานางกับข้าวเบือตำละเอียดแล้วก็เอาไปคั้น มันก็สิได้น้ำแบบนี้มาครับ อันนี้คือเพิ่มความสี เพิ่มสี
อย่าเป็นหลายโพดลูก
นี่นะ พริกใส่ลงไป ที่เราโขลกไว้เนาะ
ทีเดียวเลยได้บ่คะมัน
ง่าย
ๆ เฮ็ดง่ายอันนี้
อันนี้ครับผงนัวจักหน่อยครับ แล้วก็ปลาร้า
ปลาร้าไหเก่าเพิ่นนี่ละ
ที่ใส่ตัวนี้คือกลิ่นดีหอม กลิ่นแบบลึกเลยอะ เตะจมูกตับเลยอะ เอาใส่มันสุกไปแล้ว เอาคือสิได้นี่
เอาปลาแดกเด้ บักหำ น้ำยานางเด้ บักละ
บ่
เออ น้ำยานางเฮาเด้ บัดแล้วผัดสิเฮ็ดกินบ่เป็นหั่นนะ อ๋อ บัดแม่บ่อยู่ผัด
เอาให้เดือดเลยบ่
เออ ก็ให้น้ำยานางมันสุกพุ้นแล้วบักหำ
อ่ะ เดือดสุกแล้วล่ะ บาดนี้ อิหยังต่อแม่บาดนี้
น้ำยานางจืดแล้วแหละบักหำ เดือดคักแล้ว
นี่เริ่มเหนียวเริ่มข้นแล้วครับพี่น้อง
บักหำมักแนวนี้อยู่บ่ซะ
แนวนี้แหละพอดีแล้ว
เออ เอาปิดแก๊สให้แม่สิลูก
ลำดับต่อไป
แม่สิเอาใส่ถั่วป่นใส่ใบผักบักหำ ที่จริงใส่งาคั่วพร้อมลูก แม่คั่ว แม่คั่วโดด มีแขกมาฮ้องแล้วไฟไหม้งาแม่ <laughs> ก็เลยบ่ได้ใส่
มีงา มีหยังอยู่ในนี้นำแม่นบ่
บ่ลูก แม่บ่ใส่เลยเออ
บ่มีเลย
มันไหม้
อ๋อ
พอดีมีแขกมาฮ้องแม่ละปะ
ถั่วป่นกับถั่วกับปลูกเอง
เออ
คั่วเอง ตำเอง
ใบผักบัวลูก ผักไอ้หยังใบเลื่อยนะลูก ผักหอมเปนะ แล้วก็ไอ้ใบขิงลูก
อือฮึ ใส่ลงไปครับ
ใส่กันเลย แต่บ่ฮู้ว่าโซนอื่นเพิ่นใส่คือเฮาอยู่บ่
ส่วนหลายเขาก็สิใส่ใบขิงอะ มันถึงจะเป็นเรียกว่าซุปหน่อไม้อะ
ถืกเดียว เล็กน้อยแล้วสิ
แสงก็อยากจ้านี่เด้อพี่น้อง
แม่ดมกลิ่นแต่ก็สิพอดีเนาะ
ซิมดู
ให้แม่ซิม
แม่น
เอามาทำ แม่เอาซอสก่อน มันน่าสิคักอยู่ดอก
ฮ้อนนะ ระวังฮ้อน
รอบเดียวลูก
หันนะ รอบเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
รอบเดียวเป๊ะเลยบักหำ กินลูกเอ้ย
หาคลิปนี้เก้งน้อยก็สิได้กินกับแม่หลังกล้องนะครับ อาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ่ายแค่ตอนเฮ็ด บ่ยากครับ ซุปหน่อไม้เฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดก็เฮ็ดได้คือกันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ แม่กับเก้งน้อยก็ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม สวัสดีครับ